สมเด็จโตไม่ได้เป็นเพียงพระเกจิผู้เปี่ยมเมตตา แต่ท่านยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่มีวิสัยทัศน์ไกลเกินยุคสมัย ภาพที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น ท่านยืนสงบนิ่งมองดูการก่อสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยสายตาแห่งศรัทธา และหัวใจที่คิดเพื่อพุทธศาสนา วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไป สู่ช่วงเวลาที่ศรัทธากำลังถูกหล่อหลอมให้ยิ่งใหญ่กว่ารูปธรรมใดๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยดีนะคะ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสมเด็จโตแห่งวัดระฆังอะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็เป็นพระเถระที่เอ่อมีชื่อเสียงมากๆในบ้านเราเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ภาพจำของคนส่วนใหญ่อาจจะนึกถึงเรื่องเอ่อพระสมเด็จที่มูลค่าสูงๆใช่ไหมคะ หรือไม่ก็เรื่องปราบผีแม่นาคพระโขนงอะไรทำนองนั้น
ครับครับ เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะจริง
แต่เบื้องหลังภาพจำยอดนิยมพวกนั้นเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลจากบทถอดเสียงรายการหนึ่งทางไทย พี บี เอส นะคะ เพื่อจะลองปอกเปลือกเรื่องเล่าต่างๆดู เข้าไปหาแก่นแท้ในชีวิตและคำสอนของท่านค่ะ
ๆ อืม น่าสนใจมากครับ เพราะอย่างที่ว่าภาพจำของท่านมักจะผูกกับเรื่องปาฏิหาริย์เยอะ ซึ่งมันก็ดึงดูดใจคนได้มากจริง
ค่ะ อย่างเรื่องแม่นาคนี่ก็เป็นตำนานที่อยู่คู่สังคมไทยมานานมาก
ๆ ใช่ครับ แต่ถ้าเราไปดูหลักฐานจริงๆเนี่ยเอ่อแม้จะมีบันทึกไว้นะครับ แต่เป็นบันทึกที่เขียนขึ้นภายหลัง โดยพระยาทิพโกษา ซึ่งก็เขียนหลังจากท่านมรณภาพไปนานแล้ว
อ๋อ คือหลักฐานในยุคสมัยของท่านจริงๆอาจจะไม่ได้มีบันทึกเรื่องนี้ชัดเจน
ประมาณนั้นครับ ยังไม่ชัดเจนนัก อาจจะเป็นตำนานที่เล่าต่อๆกันมามากกว่า ข้อคิดสำคัญตรงนี้ก็คือ บางทีเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นมากๆเนี่ย มันอาจจะบดบังคุณค่าที่แท้จริงบางอย่างของท่านไปได้เหมือนกันนะครับ
จริงด้วยค่ะ พอพูดถึงสิ่งที่คนรู้จักกันมากก็หนีไม่พ้นพระสมเด็จของท่าน ทำไมถึงดังขนาดนั้นคะ แล้วท่านสร้างไว้ทำไมกันแน่คะ
ครับเรื่องพระสมเด็จเนี่ยท่านเริ่มสร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้า นะครับ ก็คือหลังจากที่ท่านได้สมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์แล้ว
ค่ะ
จุดประสงค์เดิมจริงๆเลยเนี่ยคือสร้างเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงพระพุทธคุณ เป็นพุทธานุสติ แล้วก็เพื่อสืบทอดพระศาสนา
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมูลค่าตั้งแต่แรก
ไม่เลยครับ ท่านสร้างแล้วก็แจกจ่ายไป ไม่ได้มีเรื่องมูลค่าเข้ามาเกี่ยวข้องเลย แต่ก็น่าสนใจนะครับว่าสิ่งที่ตั้งต้นจากความตั้งใจดี ให้เป็นเครื่องมือช่วยลดความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย
ค่ะ
กลับกลายเป็นวัตถุที่เอ่อมีมูลค่าสูงมากในปัจจุบัน ซึ่งจริงๆ คนที่ศรัทธาท่านจริงๆ หลายคนเขาก็ยังมองที่คุณค่าทางใจนะ ความผูกพันกับตัวท่านผู้สร้างเป็นหลักมากกว่า
พอพูดถึงตัวท่านก็มีเรื่องที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเกี่ยวกับประวัติของท่านเองอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือบันทึกในยุคสมัยของท่านเองเนี่ยเอ่อ มันมีน้อยมากจริงๆ ส่วนใหญ่เรื่องราวที่เราทราบกันมาจากบันทึกของพระยาทิพโกษาอย่างที่บอกไป
ซึ่งเขียนทีหลังนานพอสมควร
ใช่ ทำไว้บางเรื่องยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ หรือเป็นแค่ข้อสันนิษฐาน อย่างเรื่องที่เอ่อมีคนลือกันว่าท่านอาจจะเป็นโอรสนอกเศวตฉัตรของรัชกาลที่หนึ่งหรือรัชกาลที่สองอะไรแบบนั้น
อ๋อ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ครับ เรื่องนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับ แต่ถึงแม้ว่าที่มาบางส่วนจะยังคลุมเครืออยู่บ้าง แต่ผลกระทบที่ท่านมีต่อผู้คนแล้วก็พระพุทธศาสนาเนี่ย อันนี้ชัดเจนมาก
ถ้าอย่างนั้นอะไรคือสิ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่เคารพศรัทธาสูงมากจริงๆคะ ถ้าเรามองข้ามเรื่องปาฏิหาริย์หรือมูลค่าพระเครื่องไป
ๆว่าใจสำคัญเลยผมว่าอยู่ที่ปฏิปทาของท่านครับ คือแนวทางการดำเนินชีวิตของท่านเอง
ปฏิปทาหมายถึงการปฏิบัติตัวของท่านเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านเป็นพระที่สมถะมากๆ เรียบง่าย ไม่ยึดติดในลาภยศในจริง ๆ มีเรื่องเล่าเยอะมากครับ อย่างเรื่องที่เอ่อท่านไปช่วยชาวบ้านเข็นเรือที่มันติดตื้นอยู่
ค่ะ
พอมีคนตะโกนเรียกสมเด็จสมเด็จช่วยด้วย ท่านก็ชี้ไปที่พัดยศที่วางอยู่ในเรือ แล้วก็ตอบกลับไปว่า ฉันครัวโตจ้ะ สมเด็จอยู่ในเรือนู่น
โอ้โห ท่านตอบแบบนั้นเลย เป็นการสอนเรื่องไม่ยึดติดที่แบบว่าคมคายมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ หรือเรื่องที่ท่านยังคงพายเรือไปไหนมาไหนด้วยตัวเองอยู่ แม้ว่าจะมีตำแหน่งสูงแล้วก็ตาม มันแสดงถึงความไม่ถือตัวของท่านจริง
อืม นอกจากความสมถะแล้วมีด้านไหนอีกคะที่เด่น
ๆ ก็คือความเมตตาครับ ท่านเมตตาสูงมาก มีเรื่องที่ท่านเอาข้าวของเงินทอง ไปให้คนที่เคยมาลอบทำร้ายท่านถึงในกุฏิ
ๆ ให้คนที่มาทำร้ายท่านเนี่ยนะคะ
ครับ หรือแม้แต่ให้ของกับโจรที่เข้ามาขโมยของในกุฏิท่านก็มีเรื่องเล่าไว้
โอ้โห ใจท่านนี่สุดยอดจริงๆค่ะ กล้าเตือนพระเจ้าแผ่นดินเลย
ครับ อย่างเรื่องที่เล่ากันว่า ท่านจุดใต้ตอนกลางวันแสกๆเข้าไปในวัง เพื่อเตือนสติรัชกาลที่สี่เรื่องการบริหารบ้านเมืองบางอย่าง
โอ้โห กล้ามาก
หรือเรื่องที่ท่านส่งเรือเข้าประกวดในการแข่งเรือหลวง แล้วก็ติดป้ายว่าขายผ้าเอาหน้ารอด เพื่อจะสะท้อนว่าวัดท่านไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายเหมือนที่อื่นเขา คือการกระทำแบบนี้ในยุคนั้นเนี่ยต้องใช้ความกล้าหาญแล้วก็มีคุณธรรมสูงส่งมากๆจริง ๆ นะครับ
ฟังแล้วยิ่งรู้สึกทึ่งในตัวท่านมากๆเลยค่ะ นอกจากปฏิปทาอันงดงามนี้ ท่านได้สร้างสิ่งที่เป็นรูปธรรมอื่นๆที่จับต้องได้ไว้อีกไหมคะ
มีครับ ท่านสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ๆ ไว้หลายที่เลย ที่เราทราบกันดีก็เช่น หลวงพ่อโตวัดไชโยที่อ่างทอง
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยไปกราบค่ะ
ครับ แล้วก็มีพระพุทธไสยาสน์ที่วัดสตืออยุธยา แล้วก็หลวงพ่อโตที่วัดอินทรวิหารกรุงเทพนี่แหละครับ การสร้างพระใหญ่สมัยก่อนนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ต้องอาศัยทั้งบารมี ทั้งศรัทธาจากผู้คนมหาศาลเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ คงต้องใช้กำลังคนกำลังทรัพย์เยอะมาก
ใช่ครับ และอีกสิ่งสำคัญที่คนรู้จักกันดีก็คือคาถาชินบัญชร
อ๋อคาถาชินบัญชรนี่เอง
ครับ ว่ากันว่าท่านได้นำคาถาที่มีมาแต่โบราณ มาปรับปรุงแก้ไข จนกลายเป็นบทสวดที่นิยมกันแพร่หลายมาก ๆ ในปัจจุบัน เชื่อกันว่าช่วยป้องกันคุ้มภัย สร้างสิริมงคลต่างๆ
ค่ะ สวดกันเยอะมากจริงๆ
ซึ่งจริง ๆ แล้วแก่นแท้ของคาถาก็คือการน้อมจิตระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ แล้วก็บารมีของพระอรหันต์ทั้งหลาย เพื่อชำระจิตใจเราให้ผ่องใสนั่นเองครับ
พอได้มาสำรวจเรื่องราวของท่านแบบนี้แล้ว เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ ว่าเรื่องของสมเด็จโตเนี่ยมีความลึกซึ้งมากกว่าภาพจำที่เราคุ้นเคยกันมากๆเลย คุณค่าที่แท้จริงดูเหมือนจะอยู่ที่ตัวตน การปฏิบัติของท่านจริง
ถูกต้องเลยครับ แม้ว่าปัจจุบันคนอาจจะจดจำท่านผ่านวัตถุมงคล หรือตำนานเรื่องเล่าต่างๆ
ๆ ค่ะ
แต่แก่นแท้ที่ยั่งยืนจริง ๆ คือแบบอย่างชีวิตที่ท่านแสดงให้เห็น ทั้งความสมถะ ความไม่ยึดติด ความเมตตา ปัญญา แล้วก็ความกล้าหาญที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับที่เป็นมรดกอันล้ำค่าจริง ๆ มีอานุภาพที่สามารถนำความร่มเย็นมาสู่ชีวิตเราได้อย่างแท้จริง ถ้าเราน้อมนำมาศึกษาแล้วก็ลองปฏิบัติตาม
ความลุ่มลึกในการมองผู้คนมองสังคมของท่านนี่เองที่อาจจะสะท้อนอยู่ในเรื่องคำทำนายปริศนาที่เอ่อว่ากันว่าท่านทิ้งไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับว่าหลังจากท่านมรณภาพไปแล้ว มีคนไปพบกระดาษที่ท่านเขียนทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองไว้ เป็นข้อความปริศนาธรรมที่เอ่อขึ้นต้นว่ามหาการผ่านมหายักษ์อะไรทำนองนั้น
ค่ะค่ะ
เคยได้ยินท่อนที่ว่ายุคทมิฬถิ่นกาขาวชาววิไล
ใช่ค่ะท่อนนั้นคนจำกันได้เยอะ
ซึ่งก็ยังคงตีความกันไปต่างๆ นานาในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ
อืม
ก็ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับว่าปริศนาธรรมตรงนี้เนี่ยอาจจะกำลังสะท้อนสัจธรรมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสังคม หรือธรรมชาติของมนุษย์ ที่ท่านอาจจะมองเห็นทะลุปลุกโปร่งอยู่ก็ได้ครับ
การสร้างพระพุทธรูปอาจใช้แค่แรงงานและปูน แต่การสร้างศรัทธาต้องใช้ทั้งปัญญาและหัวใจ สมเด็จโตท่านไม่ได้ฝากไว้เพียงวัตถุ แต่ฝากไว้ด้วยหลักธรรมที่ยังยืนหยัดในใจคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ หากคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต เพื่อรับชมเรื่องราวธรรมะดีๆ ที่จะอยู่กับคุณในทุกช่วงชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ